ทำไมอีกอ่ะ
ก็ meeting แฟนคลับนะเธอเขา meeting ทุกปีนะ
อ๋อ
แต่ปีนี้เป็นปีที่
ครับ
แปด แล้วเออ
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่สิเอฟซีพี่เวียเนี่ยนะ
มันเร็วจัง
มีทั้งเอ่อไทย
เออ
มีทั้งจีนมีทั้งเวียดนาม
เออ เออ
เออนะคะตอนแรกมีแค่ไทยจีนใช่ไหมตอนนี้เริ่มมีเวียดนามมาแล้วนะคะก็ถือว่าลำบึกก็จะพาไปดูนะคะก็ไปฟังสัมภาษณ์ด้วยรวมไปถึง
มาเยอะ จ้ะ อืม
teaser ออกมาแล้ว อาทิตย์หน้าได้ดูแน่นอนร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง
อันนี้ใครที่รออยู่นะ
อ่ามาแทนเมื่อคืนนี้ไงเสือสมิง จบไปแล้วแต่เสือสมิงน่าจะมี
เออ
part ต่อเพราะว่าทิ้งท้ายแบบ ต้องมีต่อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
โอ้ ลากยาวสักครึ่งปีเลยมั้งเสือสมิง
เออมี มี part ต่อมี part ต่อเป็นมีอีกมีอีกเพราะมองดูแล้วคือมันจบแบบว่าต้องมีต่ออะเออนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์พี่เวียร์ก่อนค่ะ
มีจะต่ออีกเหรอ โอ้ เออ
นะครับสำหรับ
โหเผลอแป๊บเดียว
เผลอแป๊บเดียวเวียร์ ศุกลวัฒน์อยู่ในวงการมาแปดปีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งหลายคนก็อยู่กันมานะเห็นหน้าตั้งแต่วันแรกจน
ก็ ทุกๆคนที่มาในวันนี้ก็มีตั้งแต่
รุ่น
ที่อยู่ตั้งแต่รุ่นแรก
ค่ะ
แล้วก็มีรุ่นที่แบบ คืออย่างต่ำอย่างต่ำที่มาวันในวันนี้
น้องใหม่น้องใหม่ ค่ะ
สามสี่ปี
ค่ะ
ที่ติดตามศุกลวัฒน์อยู่ในบ้านแบบศุกลวัฒน์ครับ
อืม ค่ะ ค่ะซึ่งจำกันได้ปีที่แล้วมีชาวจีนมาด้วย
ใช่ปีนี้ก็มี
เหรอ
ปีนี้ก็มานะครับมีเวียดนามมาด้วย
อืม
มีชาวจีนชาวเวียดนามมาประมาณสิบคนครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็จะมีทำกับแฟนคลับมากมายเลย
มากมายก็มีแบบมีสอยดาวมีเอ่อ
ค่ะ
สอยดาวร่วมทำบุญ เพราะว่าเรา เราเพิ่งคุยกันว่าเราจะเอาเงินที่ได้จาก จากการทำบุญเอ้ยจากกิจกรรมที่จัดเนี่ยเอาไปร่วมซื้ออุปกรณ์
ใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้ด้วยแล้วก็วันเกิดเอาไปรวมเงินกันเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ ไปบริจาคเพื่อรวมเงินซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลพรหมบุรีที่สิงห์บุรี
แค่ ทำบุญตลอดเลย
ตลอดครับแฟนคลับต้องให้
ค่ะ
ต้องยกให้ความดีให้แฟนคลับครับเขา
โอ้ไอเดีย
ไอเดียเขาบรรเจิดตลอดผมเป็นที่ปรึกษาครับ
ค่ะ อืมค่ะพูดถึงครูเฮาบ้างสองปีแล้วปะคะ
อืม ครับ ใช่ฮะครูเฮาก็สองปีแล้วก็จัดที่นี่ใช่แป๊บเดียว
ค่ะเผลอแป๊บเดียว ค่ะซึ่งจะบอกว่าทางเข้าตอนนี้เขาซ่อมอยู่ <laughs> ต้องเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ เข้าทางโยธินบูรณะอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะก็กิจการร่ำรวยไปได้ดีนะคะ
ก็กิจการกำลังอยู่ตัวแล้วครับตอนนี้ครูเฮาก็อยู่ตัวแล้วครับแล้วก็ร้านอื่นๆก็ก็อยู่ตัวแล้วก็ดีครับ
ค่ะ ค่ะ ไก่เกยจะเดชาติ่มเติมอะไรจะเปิมเพิ่มไหมคะ
ก็ยังครับก็ยัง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 ต้องบริหารตรงนั้นให้มันดีก่อน
ค่ะ
ครับก็คงต้องอยู่อย่างนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับจะขยายอะไรยังไงอืม
ค่ะ ค่ะจริงไหมคะบอกว่าจะเป็นเจ้าสัวแล้วบายบายวงการไปทำธุรกิจหมอดูทักอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ จริงเหรอฮะยังยังยังครับก็คงต้องอยู่ในวงการไปอีกสักระยะ หนึ่งเลยแหละ
ค่ะ
ต้องอยู่เป็นพี่ใหญ่แล้วครับตอนนี้ก็
ใหญ่แล้วล่ะค่ะ
เอ่อตอนนี้ผอมลงแล้วอืมอยู่เป็น
ก็ได้อยู่
อยู่เป็นพี่ใหญ่กับคุณวีรภาพกับคุณซีศิวัฒน์กับคุณวงศกรกับพี่เคลลี่
ค่ะ
นะฮะโตแล้วนะครับ <laughs> ก็ต้องอยู่ดูแลน้องๆ
ค่ะ
ดูแลช่องเจ็ดของเราต่อไปนะครับก็คงต้องอยู่อีกสักระยะหนึ่งเลย
ค่ะ
คุยกันแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ยอมให้ไปไหน
สักระยะนี้หมายถึงละครด้วยเนาะจะออนแล้วเสน่ห์
ละค รร้อยร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงนะครับ
เล่ ลอยไม่ลวงนะคะ
ไม่ลวงครับลวงอย่างเดียวก็เป็นละคร
กุ๊กกิ๊กตบ
กุ๊กกิ๊กตบจูบดราม่าเรื่องแบบเชือดเฉือนแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยฮะจะ on air วันที่สิบห้า
ค่ะ
กุมภาหลังวาเลนไทน์ครับผม
โอ้
หลังจากที่
ค่ะ
ได้ไป เลี้ยงฉลองวันแห่งความรักกันแล้วนะครับ
ก็มาดูละครเรื่องนี้
ครับก็มาดูละครของศุกลวัฒน์นะครับมานั่งดูด้วยกันได้ครับผมใครเพิ่งจีบกันในวันที่สิบสี่นะครับก็มานั่งดูละครวันที่สิบห้าด้วยกัน
ค่ะ ทำไมคะ จะจูบกันเหมือนพระเอกนางเอกงี้
ได้จูบกันแน่นอน
แฟนคลับใหม่เวียก็ได้กรี๊ดเลยสิคะได้ฟินแน่นอน
โอ้ไม่ต้องห่วงครับเตรียมหมอนเตรียม
ค่ะ จิกไว้ได้เลย
ซื้อไว้เผื่อได้เลยครับผมขาดแน่นอนเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะทุกคนถามจะมีแฟนคลับใหม่เวียเขาแบบมีข่าวกับเบลล่าเลยเขาอยากให้คู่กับใหม่มากกว่าอะไรเงี้ยพี่เวียว่าไงบ้างคะ
อ๋อไม่เกี่ยวคนละช่องครับ <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วยังไงผมก็ต้องเล่นละครคู่กับน้องใหม่อยู่แล้ว
ค่ะมันก็ข่าวไปเนาะ
ครับ ข่าวก็ไปครับผมไม่มีอะไรครับ
ค่ะ ค่ะวาเลนไทน์เหงาไหมคะปีนี้
วาเลนไทน์ปีนี้แหละครับ เหมือนเหมือนทุกๆปีครับ
ก็อยู่กับร้าน
ก็ยังแบบ อยู่กับร้านอาหารอยู่กับ
ค่ะ
เพื่อนๆที่แบบ โสด <laughs> อยู่อยู่เกาะกลุ่มกันครับอยู่เกาะกลุ่มกันคงไม่ได้แบบ
นานนะ
คงไม่ได้ไปสวีทที่ไหนแล้วแหละ
ค่ะ
ก็คงจะอยู่แบบดู ขับมอเตอร์ไซค์ไปแอบดูเขาแบบ
อ่า
คนเขารักกันนะครับอื
อืมค่ะที่สุด
ม อืม
ฝากถึงแฟนคลับเลยค่ะบางคนไม่ได้มาเนาะบางคนส่งใจมาให้พี่เวียแล้วก็บางคนเดี๋ยวจะเตรียมตัววันเกิดพี่เวียด้วย
ครับใช่ ครับก็ฝากถึงแฟนคลับ
ค่ะ แปดปีแล้ว
แปดปีแล้วนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะครับก็วันนี้มีกิจกรรมดีๆนะครับก็สำหรับแฟนคลับที่ไม่ได้มาร่วมวันนี้อาจจะอยู่ไกลหรือว่าอาจจะติดธุระก็ไม่เป็นไรครับเรามีภาพ
ค่ะ
ส่งไปให้ดูแน่นอนนะครับเรามี ของ
ค่ะ
ชำร่วยจากกิจกรรมวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวทางแฟนคลับกลุ่มแฟนคลับเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเก็บรวบรวมไว้ให้แล้วก็ยังไงก็ลองเข้าไปติดตามในเว็บไซต์
ค่ะ
ได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่ไม่ได้มาเดี๋ยวเราไป
ไม่เป็นไรติดตามภาพได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันวันที่
วันเกิดพี่เวีย
วันเกิดอีกทีนึงได้ครับผมแล้วเจอกันครับ
ค่ะ เพิ่งเห็น
นมใหญ่มากครับแฟนคลับทำให้ปรึกษากันเลยครับ
นั่นลีดาด้วย
ไม่ได้รีทัชนะครับ
จริงเหรอ
แต่ไปทำเป็นภาพแบบเหมือนเหมือนภาพเขียนฮะ
อ๋อมันใส่เงาเข้าไปเนาะ
โอ้โหพระเจ้าเออนี่มันนี่มันลิงหรือว่ายักษ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นปีที่แปดแล้วนะครับ
ตกใจ ค่ะ
อ่า
สำหรับ
อืมครับ
นะคะก็เป็นปีที่แปดแล้วแฟนคลับพี่เวียสำหรับใครที่ไม่ได้ไปหรือว่าใครที่พลาดเนี่ยพี่เวียบอกว่าก็จะรู้แล้วเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรนะคะก็จะมีการรวบรวมของให้แฟนคลับที่ไม่ได้ไปด้วยเออก็ไปร่วมชิงกัน
อืม เออนะก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ
ใช่นะคะแล้วก็กระทู้ของเราวันนี้เนี่ยนะคะใกล้
ครับ
วันที่จะรับรางวัลละ
อีกสองวัน วันพุธนี้แล้วนะสำหรับ
ใช่ค่ะ
Top Award นะฮะก็สำหรับใครที่แบบหูยส่งมาอันนี้ไม่ทันน่ะ
อืม
ส่งใบสมัครมาไม่ทันเอ้ยส่งใบเขาเรียกไม่ใช่ใบสมัคร
ไม่ต้องสมัครนะไม่ได้เข้าชิง
ใบ